ละครสั้น FC เรื่อง ช่วยด้วยฉันตัวเล็ก ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เล่นอะไรอยู่อะลูก เล่นกับแมวเหมียวรู้สิ แม่ไม่ตื่นค่ะ ฮะยังไม่ตื่นอีกเหรอ นี่มันกี่โมงกี่ยามละ เฮ้ย สงสัยกำลังฝันอยู่ และนี่คือความฝัน ถึงแล้ว ดูสิ สวยกันมากๆเลย บ้านของเรา แต่ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะ บ้านใหญ่อยู่ใช่ย่อยเลยนะเนี่ย อือหือ มันก็ โอ้โห หมาตัวเท่าเราอะคิดดู คิดดู เล่นคอมก็ยังเล่นได้อีกนิดหน่อย เล่นแทบจะเล่นไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ แล้วแม่ไปไหนเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย นั่งไม่ได้ก็ยังมานั่งอีกเนอะมานี่ ดูสินี่เป็นบ้านแค่อะไรก็ไม่รู้นะ จริงมีบันได บ้านของเราจริงๆคือข้างบนนี้ เดี๋ยวให้ดูเลยต่อบันไดขึ้นไป ช่วยกันทุบต้นไม้ ปึ๊กปึ๊ก โอเคได้ไม้มาหลายส่วน มาช่วยกันต่อเร็ว ขึ้นบันไดไป เพิ่มแต่ต่อแล้ว ทุกคนก็ต้องขึ้นได้ ห้ามตกเด็ดขาด อุ๊ย แล้วตรงนี้จะไปยังไง โอ้ปัดโถเอ้ย ใหม่เมื่อกี้พ่อทำบันไดผิด เราต้องกระโดดขึ้นไปอย่างนี้ แต่พ่อขึ้นก่อน เพื่อหลบภัยจากสัตว์ร้ายได้ง่ายๆ นี่ เป็นไงบ้านจิ๋ว โห ทีวีก็มี ฮ่าฮ่าฮ่า นอนหลับสบาย มันมีเสือตรงนี้ด้วย เราขึ้นมาเร็วทุกคน ขึ้นไปกันเถอะลูก โอเคค่ะแม่ ทำไมพวกเราตัวจิ๋วกันอย่างนี้เนี่ย นั่นสิ ถึงแล้ว โอ้โห ดูสิ ขึ้นไปบนหลังคาได้ไงอะพ่อ ก็ไต่นั่นมา ไต่นี่เหรอ เฮ้ย มันไต่ได้เหรอ มีบันไดหรือเปล่า ฉันอยากลอง อยากลอง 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 ไม่ เดี๋ยวกระจกแตกนะ เฮ้ย ไม่ดีเลยเนาะ ใช่ค่ะ ขึ้นมาได้แล้วเห็นไหม เดี๋ยวพ่อจะไป ดูบ้านใหญ่ๆนะ โอ้ยเจ็บขาเหลือเกิน ถ้าลงไปอย่างนี้มี โปดขาหักแน่ๆ ค่อยๆลงอย่างสงบ จิตสงบใจนะ ถึงคราวนี้แหละ กระโดดลงคือโอ้ยเจ็บขา ไหน ทำไมกำแพงบ้านสูงกว่าเราเนี่ย มันสูงกว่าเราทุกอย่างเลยอะ ต้นไม้ก็สูงกว่าเรายกเว้นอันนี้ อันนี้ก็สูงกว่าเราอีก โอ้ย ดูบ้านหลังนี้สิ จริงๆอ่ะสำหรับคนธรรมดาก็ บ้านหลังใหญ่แต่ บ้านหลังใหญ่มากๆดูสิ เพิ่มตัวเล็กขึ้นมาหน่อยนึง ดูเทียบกับต้นไม้ เรามาเทียบกับบ้านหลังใหญ่โอ้ my god แล้วมาเทียบกับบ้านหลังนี้โอ้ my god ไหน มาลองบ้านที่หลังที่เล็กที่สุด และมาลองเทียบกับ ฉันดู ว่าบ้านของนี่เป็นบ้านของดิฉันนะคะ ผมขอยืมแป๊บหนึ่งครับ บ้านคือ มินิมอลมินิมอลสุดๆแต่หนึ่งชั้น ก็อยู่ได้ ดูสิ ดูดิ แบบตัวเล็กขึ้นไปเลยอะ มันก็ไม่ได้เล็กมากอะไรอย่างนั้นหรอก เราลองมาที่โรงเรียนกันบ้าง ดูสิ โรงเรียนปกติทุกคนก็ต้องใหญ่และพอเราเป็นตัวจิ๋วมันจะใหญ่ขนาดไหน มา ก็เดินเข้ามาใกล้ๆก็แบบ โอ้ my gosh ฟ้าร้อง อุ้ยสูงอยู่นะ เลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปในห้องเรียนกัน ดูแผ่นป้ายนี้ดิดูบันได ไปดูโถส้วมในห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงในห้องน้ำชาย ไหนดูโถส้วมหน่อย โอ้ my gosh โคตรใหญ่เลย เดี๋ยวก็ตก ไปด้วย แล้วดู มันใหญ่เท่าหน้าฉันเลย โอ้ my god อุ้ย ดูตู้กดน้ำดิ มันใหญ่มากๆ ไปดูที่ห้องเรียนกันบ้าง เขาเรียนวิชาอะไรกันอยู่ อันนี้ห้องมอะไรเนี่ยม1/1ตอนนี้มอุ้ยติดขัด อันนี้ม1/2มีแค่นี้เหรอ อุ้ย เขาพักเที่ยงกันแล้วเหรอ มันจิ๋วมากๆเลย อร่อยกันไหมนะ อุ้ยทำไมนายตัวเล็กจัง ก็หยุดแล้วแหละ อุ้ยกินอะไรอะกินด้วยดิ เอาไป อร่อย กินน้ำเหรอ กินซาวิชเหรอ ขอน้ำนะ แค่นี้แหละ เอ้า ตัวจิ๋ว โอ้วันนี้หยุดเรียนมา1 วันนะ แล้วไง ก็มาแบบ ก็มานอน แล้วพวกเธอเรียนวันเสาร์ว่า ไม่ได้หยุดเรียนสักหน่อย ก็พวกเธอเรียนวันเสาร์ โอ้ เอาพวกสองคนนี้แตกรังอยู่สองคน ไปเล่นวิชาพละแน่ๆ ห้องนี้มีสองคนเองเหรอ น่าจะไม่ทัน เราไปขี่สกูตเตอร์ของอาจารย์ดูดีกว่า ปะปะปะ นี่ โอ้ my god ใหญ่แต่ขับไม่ได้เลย ใหญ่มากๆ ลองอีกคันหนึ่งสิ แล้วฉันต้องเดินไปนี่นะ อยากมีรถสักคันจังเลย ขอรถหน่อยครับ โอ้พะ ส่งได้แค่นี้เหรอคะ โอ้ my gosh ดูเหยียบจนรถเป็นควันอยู่แล้ว ก็มันเล็กขับไม่ได้ ขนาดหัวยังโขกเลย แล้วมาเทียบกับเสาไฟฟ้า ดูเลย ฉันเหมือนมด แล้วดู สูงก็สูง ไม่เทียบกับคุณครูอาจารย์ดิ ไปครูครับ ครู อะไร เอาทำไมหน้าตัวจิ๋วอะ อนุบาล3อะเนี่ย ไม่ใช่ โอ้โห ไปเทียบกับรถครูดูดีกว่า คุณครู อุ้ยเป็นเบาะหนังแฮะ ฉันแพ้เบาะหนัง ฉันก็อยากดู คุณครูขายแท็กซี่เลยอะรถ เนี่ยสีแดงอะ เยี่ยมจริงๆเลย ไหน เฮ้ย ใหญ่อยู่นะ ชั้นสูงเท่าที่แบบอะไรนะ มันที่จับ โอ้โห ไปซื้อของกันดีกว่า ดูซิว่าพี่พนักงานเขาจะตกใจหรือไม่ ถึงแล้ว เซเว่นอีเลฟเว่นยินดีต้อนรับค่ะ ซื้ออะไรดีคะคุณจิ๋ว <laughs> อุ้ยมีขนมปังยาวด้วยอ่ะ โอ้ my gosh มีทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่ ชักโครกใหญ่อีกแล้ว แล้วดูกระจกสิ สูงก็สูง ส่องก็ไม่เห็น อะไรเนี่ย พอจะมีของอะไรบ้างไหมครับที่ผมซื้อได้ ก็จะมีไอ้พวก คุณมีเงินอยู่กี่บาทอะคะ ผมมีอยู่600บาทอะ ความจริงแล้ว5,000นะคะทุกคน ก็มีข้าวบอลนะคะ ข้าวที่มันแบบข้าวสารปกด้วย เอ้ย ข้าวสวยปกด้วยอะไรนะ สาหร่ายกับ เป็นอาหารญี่ปุ่น แล้วก็แซนด์วิช แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะคะ ขนมปังยาวนั่นเอง มั้งไม่รู้ กาแฟ โค้ก ชาเขียว อะไร มันคืออะไรผมขอลองซื้อหน่อย อ๋อ ซาลาเปา ไหน อันนี้ก็สนใจ โอ้ ลูกชิ้น ไอที่ขายอยู่นี่เลย อันนี้คืออะไร อ๋อ ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์ อร่อย ขอบคุณนะครับ โอเคค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เอลิเวเวน โอเค อุดหนุนเรียบร้อย พนักงานเขาไม่แปลกใจอะไรเลย คุณครูก็ว่าแล้วว่าเป็นเด็กอนุบาล3เฮ้ย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บายนะ บ๊ายบาย โอ้ย ข้ามถนน เฮ้ย